มาเที่ยววัดปูท็อกนะคะกลับไปคราวนี้ย่ยายาหุ่นซันเดอร์เลยแบกร้านเที่ยวตลอดทริป In my pen, I'm No matter how deep down this world can take me, you'll be my good thing. You'll be my good thing. You'll be my good thing. No matter how deep down this world can take you. ขนหล่อรุกเดินเร็วเป็นยังไงมั้งพักภูมิเหนื่อยไหมชั้นสองแล้วนะครับเราเดินถึงชั้นสองแล้วมีทั้งหมดเจ็ดชั้นยังไม่ถึงชั้นสองแกนี่ไงชั้นที่สองตรงไป สวยยิ่งสวยเดี๋ยวไปดูนะวัดภูทอกนะคะสถานที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหมป้าว้าวมีแกชั้นสองนะสบายพักภูมิเดินได้เออพาท่า มายังไว้าวพูดกันนะคะพาพูดพาเที่ยวที่ไหนที่นี่ภูทอกมึงกันว้า,าวโอ้โหดูข้างหน้านี่ดูวิวตรงนี้ด้วย โอสุดยอดคุณป้าสุดยอดคุณป้าค่ะ,คะนี่โอ้โหแป๊บหนึ่งนะขอช็อตแป๊บหนึ่งฮะฮะโอ้ป้าดูสิโอ,โ,โอ้โหโ เดี๋ยวเราดูข้างล่างกันนะคะข้างล่างว่าสูงแค่ไหนว้าวใช่แต่มีแสงแดดวิวสวยโอ้โหนี่เดินเป็นวงกลมสวยมากค่ะถ่ายคลิปอยู่